สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไปสู้สกอนมื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวกับแม่หอม
น้องโดม แม่นุตีก็สวัสดีค่ะ
เอาพรแม่มนต์ก่อน <laughs> สวัสดีค่ะดีค่ะอยู่แม่มนต์ก็ได้
แม่เสถียรก็สวัสดีค่ะ
เออพอดแล้วไว้ก่อน <laughs> มื้อนี้มื้อนี้แม่หอมอันมีธุระต่อจากมื้อนี้แม่แม่หอมมีปาร์ตี้เอ้ยไปให้แม่มนต์หลายเมื่อวานบ่ได้ไปหาเลาจักแม่หอมจักสิกลับบ้านตอนใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ไปอีกแล้ว แม่หอมสิกินก๋วยเตี๋ยวซะก่อนไป ไปกินอาหารฝรั่ง ไปกินอาหารฝรั่งก็กินได้ก็บ่แซ่บดอกพี่น้องจักฮอดยามใดจั่งสิฮอดบ้านเด้อพี่น้องเอ้ยยากหลายยากเด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อแม่หอมก็ขอโทษหลายๆ ไปบ่ทั่วบ่ถึง เพราะว่าจะว่าอันมันเป็นยากยากพี่น้องเดือนนี้เดี๋ยวกับผู้นั้นก็เอิ้นไปผู้นี้ก็เอิ้นไป เออ ปีใหม่มึงพริกเผาพี่น้องพริกเผาแม่หอมก็ใส่พริกเผาเนาะกินก่อนพี่น้องกินก่อนจังค่อยสิอันอันจังค่อยสิเปลี่ยนเสื้อผ้าจังค่อยสิไปพี่น้องบ่ายสามใส่น้ำอีกจักหน่อยก่อนทุกคนอืมว้าเบิ่งดูพี่น้องว้าว้าเซ็กซี่บ่ <laughs> อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านโอ้จะแม่นเฮ็ดผีบ้าเนาะบ้าก็บ้ารักดอกพี่น้องเบิ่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 งฝ่าเบิ่งดูก๋วยเตี๋ยวแม่หอมเบิ่งก๋วยเตี๋ยวแม่หอมต้มเล้งพุ่นเด้พี่น้องต้มเล้งเพราะว่าหยังไปกินขนมปังนะพี่น้องมื้อนี้คือสิแม่นขนมปังอืมแม่หอมก็มีแนวแม่หอมบ่ได้ขับรถดอกมื้อนี้แม่แม่หอมบ่ได้ขับรถเองแม่หอมก็สิสีตึงๆไปจักหน่อยก็สิไปเว้าภาษาบ้านเพิ่นพี่น้องคล่องคือหยังนี่คันได้ตึงจักหน่อยเนาะกินซ่าไปพี่น้องกินซ่าไปมื้อวานนี่บ่ได้กินฝนตกมื้อนี้ก็ตกอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้กันมีตีอยู่บ่เช้าจักสิฮอดบ้านตอนใดเด้อพี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้าแม่หอมสิไปให้เต็มๆเด้อจ้ะเด้อถึแต่ว่าช่วงบ่ายมาแนวเวลาบ้านเฮามันก็บ่คือกันเนาะจ้ะพี่น้อง เวลาบ้านเรามันบ่คือกัน เราก็เลยจักสินั่นจั่งใดแม่หอมก็แนวเป็นกลางคืนเมืองไทยเราอยู่นี่ก็เป็นยามมื้อเช้าเนาะจ้ะพี่น้องแม่หอมก็เลยแม่หอมก็เลยสิก็เลยคิดว่าแม่หอมยามมื้อเช้าแม่หอมสิไปให้หมู่ทุกทุกคนเต็มเต็มที่พี่น้องแล้วก็ไปให้เพียแต่ว่าตอนแลงแม่หอมจักสิอยู่บ้านรึบ่กลับมาฮอดบ้านก็เมาพี่น้องเออก็เมาแม่นบ่เมาแล้วมาฮอดบ้านก็หัวถึงหมอนก็นอนเลยมื้อคืนคือกันพี่น้องมาพี่น้องมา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  <laughs> ปีใหม่จักหน่อยจักหน่อยพี่น้องอืมเมื่อวานนี้บ่ได้อยู่บ้านเบิดมื้อคือกันกลับมาเมาพี่น้องตาลายอืมแต่ว่าไปเฮ็ดอันไปอั่นหาลังมันไปดูดฝุ่นทำความสะอาดบ้านย่าล้างห้องนงห้องน้ำโอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่หอมแต่มาจังหวะกับอันปีใหม่มาจังหวะกับปู่ก็ป่วยย่าก็บ่มีแรงเนาะอันรุ่นเก้าสิบแล้วเนาะพี่น้องอือคันแม่นบ้านเราคันแม่นบ้านเราก็โป้อันแต้มนิ้วโป้ไว้ท่าล่ะพี่น้องเอ้ยแม่หอมก็ต้มน้ำซุปเอาไว้ว่าวินสนะกะแม่หอมก็ต้มน้ำซุปเอาไว้พี่น้องก็มีพริกเป็นมีพริกเผาเนาะอืมน้ำตาลแม่หอมก็บ่ใส่ดอกแต่บ่ใส่ก็หวานพอแห้งแล้ว <laughs> เบิ่งโลดล่ะจ้า <laughs> ไปยืมของหลานมาใส่เด้เนี่ยว่าปีใหม่พี่น้องก็เลยเฮ็ดให้มันคือเนาะมีคิวเด้มีคิวเด้มื้อนี้เด้อเด้อแม่เถียนเอ้ยสิบอกให้เด้อคิวแม่หอมมาแล้วเด้อเออมาจ้ะมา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 แซ่บๆกับก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้แม่หอมกินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวมีตับเด้จ้ะทุกคนมีตับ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 แต่นี่โอ้ยเบิ่งเบิ่งดูกินผู้เดียวคือเก่าเหรอทุกคนอืมอันสามโมงสามโมงแลงอยู่นี่ก็สิแม่นสามทุ่มเนาะจ้ะเนาะแม่หอมก็สิออกจากบ้านสองโมงประมาณสองโมงครึ่งหรือว่าบ่แม่นสองโมงครึ่งอะพี่แม่หอมสิออกจากบ้านแล้วก็นัดแม่เดือนไว้สองทุ่มจ้ะเพราะว่าแม่หอมก็สิเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าแพรไปปาร์ตี้เนี่ยเสื้อผ้าหน้าผมมันต้องเป๊ะแม่นบ่พี่น้องแต่ว่าถ่ายรูปบ่ได้พี่น้องเพราะแนวไปปาร์ตี้เนาะจ้ะเนาะเจ้าของก็สิมัวแต่ไปถ่ายรูปหยังบ้านนั่นนี่มันแฮ่งยากเนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเค้กงามงามเพิ่นเขาจัดโต๊ะงามแต่ว่าหั้นคนก็ไปหลายแม่นบ่พี่น้องก็ก็หมู่เขาเนี่ยอันแม่หอมเป็นหัวดำก็สิไปเที่ยวถ่ายตั้งแต่รูปห่วงตั้งแต่อัน อันคลิปก็บ่แม่นพี่น้อง อืมแม่หอมก็บ่เฮ็ดพี่น้องก็ไปไสไปมื้อวานนี้ก็บ่ได้ถ่ายไปมื้อใดก็บ่ถ่ายมื้อวันจันทร์ก็มีอีกพี่น้องมื้อวันจันทร์ก็มีอีก อืม มื้อวานนี้ก็แม่น ยามไปบ้านผู้เฒ่าพี่น้อง อืมต้องดูดฝุ่นแหน่ เมี้ยนครัวเพิ่นน่ะปกติย่าแม่หอมเป็นคนที่สะอาดเด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วผัวก็มาป่วยอีก บัดนี้น้ำแข็งน่ะขึ้นบ้านขึ้นเขาบ้านย่าเพิ่นอยู่เทิงเขาเนาะพี่น้อง บัดนี้ ถ้าแม่นอั่นจั่งตานี่ตาต้องไปตักน้ำแข็งเด้พี่น้องไปตักน้ำแข็งออกจากถนนเออไปตักน้ำแข็งออกจากถนนแม่หอมก็ดูดฝุ่นนู่นนั่นนี่ไปทำความสะอาดพี่น้อง อืม อันแนวมันนั่นบ่แม่นอยู่เทิงเขาอั่นคือแม่ไก่เนาะแม่ไก่เลามีรถเดะเลามีรถคันบักใหญ่ตำน้ำแข็งตึ้ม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 โลดเดะพี่น้อง อืมแม่หอมก็บ่มีดอกแม่หอมมันน้อยน้อยหนึ่งแม่หอมก็ อ๋อ กินแลงสามีล่ะพี่น้องเอ้ยแม่หอมบ่ไปตักจักเที่ย <laughs> แต่ว่าคันห่าเที่ยไปบ้านย่าก็ตักอยู่จ้ะทุกคน ไปบ้านย่าก็ตักอยู่ ไปบ้านย่าก็ตัก ไปบ้านเพิ่นน่ะเจ้าของกินนั่นข้าวไปพร้อมกินข้าวไปแล้ว อันทำท่าหิวพู้นเด้พี่น้องอืมมันบ่อิ่มเนาะพี่น้องไปกินขนมปัง <laughs> กินขนมปังเนาะ ขนมปังแล้วก็ไอติมแล้วก็เค้กจั่งซี้พี่น้อง บัดนี้ มื้อวานนี้ไปกินกาแฟขนมปัง เออค่ะเค้กพี่น้องแล้วก็ดูดฝุ่นดูดหยังทำความสะอาดให้ย่าเนาะ บัดนี้มื้อวันจันทร์แม่นกินข้าวเด้อบัดนี้พี่น้องมื้อวันจันทร์แม่นกินข้าว ผู้ใดผู้ใดไลฟ์ยามมื้อแลงยามมื้อคืนแม่หอมก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ <laughs> ตาเลาก็บ่กินบ่ได้ดื่มดอกเพราะว่า มันดื่มบ่ได้ต้องขับรถพี่น้องดื่มได้แต่แม่หอมนี่ล่ะ ดื่มไวน์ดื่มหยังนำเพิ่น เบิ่งพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เด้อมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่มีลูกชิ้นอยู่ทุกคนแต่แม่หอมบ่เอามาใส่แม่หอมย้านแม่หอมกินบ่เบิดเอาอันไปบ้านอันเพิ่นเพิ่นสิว่าเอ้า คือจั่งบ่กินข้าวเพิ่นสิว่าอาหารเพิ่นบ่แซ่บพี่น้องก็สิไปกินอยู่ดอกจักสองแผ่น เอาเสียงหยังบึ้มๆ อืม ตาสิงเบิ่งข่าวพร้อมเบิ่งอันแม่มนต์พร้อม แม่มนต์เลาก็นั่งใส่เสื้อสีชมพู โอ๊ยเพิ่นมีความรักอันรุนแรงแหน่ อืม อืมเป็นโสดแล้วดีเนาะพี่น้อง เป็นโสดแล้วดีแม่นบ่ แม่หอมก็โสดคือกันล่ะ อืม ตับเด้นี่จ้ะทุกคนตับ สิไปไสมาไสนี่ห่วงหมู่พี่น้องเอ้ยห่วง อืม อยากให้เพิ่นอันให้ผ่านเบิดทุกคนนี่แม่หอมสิบ่ได้ห่วงคือสิมีเพิ่มมาอีกบุ <laughs> เบิดบ่เป็นดอกอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเนี่ย อันให้เพิ่นอั่นผ่านซุวงแล้วบ่แม่นว่าสิให้เพิ่นผ่านเท่านี้เด้พี่น้อง อืม ก็สิแม่นผ่านเหรียญอีกเด้บัดนี้ ได้เท่าใดจั่งสิได้พินได้เหรียญเท่าใดจั่งสิได้พินเก็บเหรียญบ่ได้ ก็บ่ได้เด้พี่น้องห่าลางเป็นปีก็บ่ได้เหรียญ ก็บ่ได้พินเด้เก็บเหรียญบ่ครบก็บ่ได้เด้พี่น้อง <laughs> ก็สิได้ดึงกันแต่ว่าสิได้ดึงได้แก่กันล่ะ อืมอยู่บ้านหลังเดียวกันแล้วเนาะ ถ้าเต็มร้อยกับแม่หอมแม่หอมเต็มพัน ถ้าแม่หอมเต็มแล้วมาหาแม่หอม หายจ่อย <laughs> มาเว้าใหญ่แท้แม่ใหญ่นี่สิว่าติเนาะ เบิ่งให้เจ้าของเสยล่ะพี่น้อง <laughs> เดือนนี้แม่หอมบ่ไปหาหมู่เพิ่มพี่น้องเพราะว่าหยังบ่แม่นแม่หอมพาทาใหญ่เด้ แม่หอมยาก อันบ่มีเวลาไปหาเพิ่นพี่น้องอื้อ เอาไว้น้อยๆจั่งซี้ซะก่อนเนาะให้มันกลายปีใหม่ซะก่อนให้มันเบิดเดือนนี้ฮอดพู้นน่ะวันที่หกพู้นพี่น้องจั่งสิเบิดเขต วันที่สองที่สามนี่แม่แม่หอมคือสิมีปาร์ตี้ซุมย่าซุมหยังมาบ้านแม่หอมเบิ่งเบิ่งทรงแล้วพี่น้องป้องปายเพิ่นเบิ่งเบิ่งอาการก่อนพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ ตอนนี้แม่หอมร้อนพี่น้องแม่หอมร้อน ไปบ้านผู้นั้นแหน่เดี๋ยวก็ว่าหลานเดี๋ยวก็ว่าน้องเดี๋ยวก็ว่าลูกเดี๋ยวก็ว่าโอ๊ยพี่น้องเอ้ย อืม วันที่ยี่สิบสี่เขาเอิ้นว่ามื้อกินเนาะพี่น้อง julaften เนาะอยู่นี่เนาะเขาเอิ้นเนาะ อืม แม่หอมก็จักสิได้ไปบ้านผู้ใดพี่น้อง ไหนว่ามื้อนั้นแหว่าโตเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต แต่ไปแต่เดี๋ยวนี้แหละทุกคน โตเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตไปแต่เดี๋ยวนี้น่ะยากหลายหลายพี่น้องเอ้ยอย่าสะว่าแม่หอมจั่งซั้นจั่งซี้เด้อแม่หอมไปห่างเที่ยตอบคอมเมนต์บ่ได้แม่หอมแต่ปานนี้แม่หอมอาศัยอาศัยตื่นแต่ตีหนึ่งพี่น้องแม่หอมตื่นตีหนึ่งซุมื้อซุมื้อ ตื่นตีหนึ่งเนี่ยเป็นหยังจั่งค่อยแม่หอมตื่นตีหนึ่ง ถ้าแม่หอมตื่น มันก็คนละเวลาเนาะคันตีหนึ่งอยู่นี่ก็สิประมาณเจ็ดโมงเช้าบ้านเราบ่ฮึพี่น้อง เนี่ยตอนนี้เหลือ เหลืออีกยี่สิบนาทีบ่ายสองเมืองไทยเราก็สิบ่ายสองเมืองไทยเราก็สิสองทุ่มแม่นบ่พี่น้อง เออแม่หอมอาศัยตื่นตีหนึ่งเพราะว่าห่วง เอฟ ซี พี่น้องห่วงเพิ่น แม่หอมมาพอแต่ตื่นตีหนึ่งปั๊บถ้าแม่นผู้ใดลงคลิปตามปกติน่ะแม่หอมก็สิเข้าไปเบิ่งทันทีก็สิแม่นไผพี่น้อง ก็สิก็สิไปเบิ่งให้หมู่แม่นบ่เออต่อมาต่อมาพอฮอดสองโมงเช้าปึ๊บ สองโมงเช้ามันก็หยังล่ะบ่ายสองแล้วแม่นบ่พี่น้องบ่ายสองก็แม่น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  เอฟ ซี แล้วก็แม่นบ่ายสองก็แม่นบ่ายสามไปจบที่บ่ายสี่โมงพี่น้องอืมบัดนี้พอช่วงนั้นแม่หอมสิได้ออกบ้านเดะบัดนี้อืม สามทุ่มเมืองไทยเราน่ะพี่น้อง สามทุ่มเมืองไทยเราเป็นเวลาแม่หอมออกบ้าน เป็นเวลาแม่หอมออกบ้านมื้อนี้คือกันเป็นเวลาแม่หอมออกบ้านสาม สามทุ่มเมืองไทย อืม เดี๋ยวแม่หอมหากระดาษก่อนจ้ะแม่หอมหากระดาษก่อนเด้อจ้ะเด้อทุกคนเด้อ มาจ้ะ เบิ่งตับพี่น้องตับ ตับ อยู่นี่เฮียห่านเฮียห้วยเลยทุกคน เฮียห่านเฮียห้วย เอ้ย ต้มเล้ง ต้มน้ำซุปพี่น้อง แม่เดือนน้องยิ้มเปื่อยๆอยู่แม่เดือน เราถิ่มไว้ เปิดเราถิ่มไว้ เปิดถิ่มอีหลีเว้ยไปเปิดถิ่มเราไว้อีหลีเด้อพี่น้องเบิ่ง แต่ว่าแม่หอมว่าเปิดก็คือเปิด ว่าปิดก็คือปิดแม่หอมเป็นคนสั่น มื้อนี้เปิดให้เลาสองชั่วโมงมื้อนี้ เปิดเทิงทีวี เปิดใส่ทีวีพร้อมพี่น้องเบิ่งเด้อแม่หอมสิให้เบิ่งแม่เดือนใส่ทีวี เห็นบ่ ถ้าแม่หอมว่าเปิดแม่หอมเปิดอีหลีเดะ คอมพิวเตอร์ เทิงคอมพิวเตอร์เทิงพู้น แม่หอมบ่ตั๋วไผแม่หอมตั๋วไผแม่หอมบ่ต้องการที่สิตั๋ว จักสิตั๋วเฮ็ดหยังพี่น้อง แม่หอมบ่ ถ้าเปิดคือเปิดบ่เปิดก็คือข้อยบ่ไปหาเจ้าโลดข้อยบ่มีเวลา แม่หอมสิเป็นจั่งซั้นพี่พี่น้อง สิเป็นจั่งซั้น นี่แม่หอมสิออกจากบ้านประมาณ ทันปาร์ตี้สามโมงแลง สามโมงแลงสองบ่ายสองครึ่งแม่หอมก็ เตรียมตัวแล้วแต่งปะตัวนั่นแล้ว เปลี่ยนเสื้อผ้า นั่นแล้วพี่น้อง เป็นซั้น ปิดมิดซีรีส์แล้วบัดนี้ก็สิ ผู้ใดสิเฝ้าบ้านให้แม่หอมก็เฝ้าแล้วบัดจนกว่าแม่หอมสิกลับมาพู้นล่ะ อือจ้าพี่น้อง แม่หอมบ่ตั๋วไผบ่ตั๋ว เอฟ ซี พี่น้องเรารู้ดีว่าเราเฮ็ดหยัง บ่ต้องไปตั๋วกันดอกมันเห็นอยู่เห็นดวงตาอยู่ ตั๋วกันบ่ได้ อยู่ในบ้านหลังเดียวกันตั๋วกันบ่ได้พี่น้องมันเห็นเห็นกัน โอ้จะแม่นอิ่มคักแน่ล่ะสิไปกินขนมปังเด้อบัดนี้โอ๊ยทำท่ากินโอ้แซ่บปานหยังทำมื้อแต่เนาะโอ้จะแม่นแซ่บคัก <laughs> ถ้ามื้อแท้เจ้าของกินอิ่มไปแล้วพี่น้อง อิ่มปังอิ่มอังปังเลย บ่ว่าแต่อิ่มแล้วพี่น้องเล้งก็อันอันบักใหญ่ เล้งอันบักใหญ่กลับมาดึกดึกก็สิห่าเที่ยบ่เมาก็สิ มา คันบ่เมาน้ำชาก็สิมาเล็มอันเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเล้งเพิ่น ถ้วยบักใหญ่แต่ว่ากินเบิดแหมพี่น้องแซ่บอยู่เดะแม่หอมแซ่บอยู่กินไปนำเว้าไปนำเว้าพื้นเจ้าของไปพร้อมเอาพื้นเจ้าของไปนำถ้าแม่หอมตอบคอมเมนต์บ่ทันก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อยามมื้อคืนกลับมาก็สิแม่นตาลายเนาะคันแม่นไปบ้านพี่น้องคันสิไปนั่งตอบคอมเมนต์ก็บ่แม่นพี่น้องคันสิไปปาร์ตีสิไปงมโทรศัพท์บ่ได้โทรศัพท์แม่หอมยัดใส่กระเป๋าเลยจ้ะจ้ะแม่หอมสิบ่เบิ่งเลยแม่หอมสิบอกลูกบอกเต้าไว้เลยอยู่ทางเมืองไทยคือกันเพราะว่ามื้อนี้แม่ไปปาร์ตีลูกเต้าแม่ อั่นผู้ใดโทรมาก็บ่ก็บ่ได้รับแหล้วพี่น้องแต่ว่าแม่หอมก็สิบอกลูกไว้มื้อนี้แม่บ่ได้อยู่บ้านคนสิเข้าใจเลยว่าซั่นเถาะเออบ่ได้อยู่บ้านแสดงว่าแม่บ่ได้รับโทรศัพท์อยู่นอกบ้านแม่หอมสิบ่รับโทรศัพท์แล้วก็บ่เล่นโทรศัพท์พร้อมพี่น้องนอกจากแต่ว่าสิถ่ายรูปรถราพาเที่นำถนนแต่ว่าสิส่วนน้อยส่วนน้อยส่วนน้อยแม่หอมสิถ่ายโอ๊ยผู้งามก็ดอกก็มาขี้มูกแตกเนาะพี่น้องเอ้ยกลับดึกแม่หอมก็บ่ห่วงเพราะว่าหยังแม่หอมกินอิ่มแล้วกินไปนำเล่นไปนำพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูพอกินเบิ่งเบิ่งเบิ่งนาฬิกาอยู่นี่มันต้องตรงเวลาพี่น้องถ้าว่าแม่หอมกินแล้วแต่งตัวเรียบร้อยแล้วสองโมงสองโมงครึ่งแล่นรถครึ่งชั่วโมงไปฮอดพู้นไปกินข้าวต่อพี่น้องไปกินข้าวไปกินต่อว่าบ่รู้จักว่าเพิ่นเลี้ยงอิหยังมื้อนี้แม่หอมก็สิ วันนี้ว่าคันนัดว่ากินข้าวเวลาเท่านั้นเท่านี้ไปฮอดอาหารพร้อมเลยเด้ทุกคน อยู่นี่สิเป็นซั่นคือเพิ่นมาบ้านแม่หอมคือกันแต่ว่าจักโมงนี่คือคือ นัดกันเป๊ะแบบนั้นโลด เวลานี่สิเป็นมาระดับหนึ่งเลยเวลาเบิ่งแม่หอมเป็นคนถือ แม่หอมสิเป็นคนถือเวลาตั่วพี่น้อง อยู่นี่คือกัน ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการนี่ ข้อยสิไปฮอดเจ้าเท่านั้นเท่านี้ข้อยต้องไปฮอดเจ้าบ่ทันฮอดเวลาแม่หอมอยู่ข้างนอก บ่ทันฮอดเวลาสิอยู่ข้างนอกเดะ เออจนฮอดเวลาเป๊ะเจ้าจั่งสิเข้าบ้านเขาได้ มันมีนาฬิกาก็ช่าง ต้องเป็นแบบนั้น จั่งยาย อั่น จั่งแม่หอมอั่นสิเลี้ยงปาร์ตีจั่งซี้พี่น้อง ย่าเนี่ยขนาดย่าเนี่ยกับปู่เนี่ยสิมาเนี่ยปึ๊บเนี่ย แม่หอมนัดกินแลงสามโมงแลงแม่นบ่ สามโมงแลงปั๊บ เหลียวเบิ่งรถเพิ่นน่ะ ถ้าประมาณอีกสิบนาทีเนี่ยสิฮอดสามโมงแลง เพิ่นต้องยืนอยู่ข้างนอกพู้นเดะ เพิ่นต้องอยู่ในรถจนให้ครบฮอดสามโมงเพิ่นจั่งสิมาปิ๊งป่องโลดเดะ เออสิเป็นซั้นพี่น้อง สมมุติว่าเจ้าสิมาหาข้อยเนี่ย เจ้าบ่ได้บอกข้อยล่วงหน้า เจ้าสิได้ยืนอยู่ข้างนอก เจ้าบ่ได้เข้ามาในบ้านข้อย บ่ได้เข้ามาเลย เจ้ายืนอยู่ข้างนอกพู้น สิเป็นซั้น สิเป็นซั้นเลยทางบ้านอันนี้ อืม อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วอิ่มแล้ว กินจนว่าเบิดถ้วยแอแลเลยพี่น้องเอ้ย น้ำชาเบิดแก้วหนึ่งพอดี แม่หอมบ่มีเวลาซ้อมร้องเพลงพี่น้อง <laughs> บ่มีเวลาซ้อมร้องเพลงเลยเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย จะไปก็ไป เฮ็ดได้บุสิได้สิชนะแม่ไก่บ่บุ บ่ได้ซ้อมได้เลยร้องเพลง คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะ แม่หอม ก็สิ ล้างหน้าล้างตา เป็นผู้ใหม่แล้วบัดทีนี้เป็นผู้ใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ บัดนี้ก็สิเปลี่ยนร่างเลยแม่พี่น้อง เปลี่ยนร่างบ่แม่น เปลี่ยนร่างเป็นมาดามเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย สิไปแล้วไปเปลี่ยนร่าง กินน้ำชาเบิดก่อนพี่น้อง มาน้ำชาเบิดกระป๋องหนึ่ง พี่น้องเอ้ย เออ คลิปนี้ก็ยาวเนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ให้แม่หอมแหน่เด้อจ้าเด้อเพราะถ้าบ่ผู้ใดบ่มีเวลาบ่ต้องเข้ามาหาแม่หอมเด้อจ้าเด้อบ่มีเวลาเหลือเฟืออีหลีบ่ต้องเข้ามาเด้อพี่น้องมันบ่มีสาระมันบ่มีสาระอิหยังเพียงแต่ว่ากินก๋วยเตี๋ยวซื่อๆจ้ะทุกคน ถ้าบ่มีเวลา บ่ต้องเข้ามาหาแม่หอมเด้อจ้ะเด้อบ่ต้องเข้ามาเลยจ้ะถ้าสิเข้ามาว่า มาแค่ คอมเมนต์ บ่ต้องเข้ามาเด้อจ้ะเด้อแม่หอม ขอโทษหลายๆที่แม่หอมสิเว้าแบบนี้บ่ถ้ามีถ้ามีแต่เวลาคอมเมนต์บ่มีเวลาเบิ่งบ่ต้องเข้ามาหาแม่หอมเด้อจ้ะเด้อถ้ามีเวลาแม่หอมก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะแม่หอมขอบคุณขอบด้วยใจแม่หอมเด้อจ้ะเด้อถ้ามีเวลาเบิ่งจั่งซั้นเด้อจ้ะพี่น้องถ้าแม่หอมไปหาผู้ใดแม่หอมก็คือแม่หอมมีเวลาแม่หอมก็จั่งสิเข้าไปเนาะจ้ะเนาะถ้าแม่หอมบ่มีเวลาแม่หอมสิบ่เข้าไปเลยจ้ะถ้าแม่หอมไป แต่ว่ามันกดเวลาบ่ได้เนาะจ้ะเนาะถ้าแม่นกดเวลาได้แม่หอมอยากกดฮอดเวลาให้จ้ะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันกดเวลาบ่ได้ถ้ากดเวลาปั๊บ โทรศัพท์คอมเมนต์บ่ได้อีกเลยจ้ะคอมเมนต์บ่ได้เป็นมื้อสองมื้อเลยจ้ะมันสิเป็นจั่งซั้น เป็นหยังแม่หอมจั่งค่อยเขียนว่า อั่นเต็มร้อยเต็มร้อยไปเนาะจ้ะเพราะว่าหยัง อยากให้เพิ่นรู้ว่าแม่หอมไปเต็มร้อย แม่หอมไปให้เพิ่นจบ เบิ่งฮอดโฆษณาเพิ่นจบพร้อมพี่น้อง แต่ว่าคันแม่หอมอั่นถ้าแม่หอมสิเข้าไปบ้านผู้ใดแม่ถ้ามีคนเข้ามาหาแม่หอมเยี่ยมแม่หอมเยี่ยมยามแม่หอมอยู่ในบ้านแม่หอมก็สิไปให้ ทุกคนเลยเด้อจ้ะแม่หอมสิไปให้ทุกคนแล้วก็ไปจบทุกคนเด้อจ้ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าแม่หอมลงเวลาให้บ่ได้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่า มันผิดกฎเพิ่นเนาะจ้ะเนาะแม่หอมก็ ขอบคุณหลายๆภายในคลิปนี้ถ้าผู้ใดเบิ่งให้แม่หอมจบสิได้ถูกเลขรางวัลที่หนึ่งพู้นเด้พู้นเด้พู้นเด้โอเคจ้าคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะเว้าผิดเว้าถูกเว้าอิหยังถ้านั้นแม่หอมก็ขอโทษเด้อจ้ะเด้อถ้าแม่หอมเว้าเว้าผิดในสิ่งใดที่บ่ถูกใจคนหรือคนเราเนาะมันจิตใจคนเรามันคิดบ่คือกันมันนานาจิตตังเนาะจ้ะพี่น้อง ทุกคนมันก็ความคิดบ่คือกันถ้าคิดคือกันก็สิมักคือกันน่ะเนาะก็สิเฮ็ดคือแม่หอมนี่เป็นบ้าคือแม่หอมนี่แม่นบ่ถ้าแม่นคนเรา ถ้าคิดคือกันก็สิเฮ็ดคือกันแม่นบ่พี่น้อง คนเราเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆฝากขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบายจ้าพี่น้องแม่หอมก็สิเตรียมตัวไปปาร์ตี้เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เนาะจักสิแม่หอมจักสิฮอดตอนฮอดกลับบ้านตอนใดเนาะจ้ะตอนนี้หาแต่บ่ หาแต่บ่ายสองบ้านแม่หอมเนาะจ้ะโอเคบ๊ายบาย